Nillaya Tarot นะคะ และนี่ก็คือสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนามิถุนในช่วงระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบหก เดี๋ยวเราไปเช็คนะคะ Energy ตัวตน พลังงานให้กับมิถุนกันนะคะ ว่าเป็นไงบ้างในช่วงนี้ The World การจบอะไรบางอย่างเพื่อที่จะเริ่มต้นวงจรใหม่ๆ หรือเปล่านะคะ อ่า The Strength อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวสิงห์ การก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคทั้งปวงนะคะ หรือ Two of Cups คุณรู้สึก fall in love คุณมีความรักให้กับใครสักคนหนึ่งนี่นา Nine of Swords แต่ความรักนี่น่าจะเต็มไปด้วยความเครียดคิดมากวิตกกังวลเนาะ อืม คนที่คุณรักนะคะ เหมือนมีการเดินจากกันไปนะคะ time to walk away อาจจะถึงเวลานั่นเองนะคะ เพราะว่าปัญหาอุปสรรคเยอะ ปัญหาอุปสรรคเยอะเกินไปนะคะ แล้วก็มีการเดิน เดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเหมือนเป็นการจบเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่นะ การจบจากวงจรหนึ่งเพื่อที่จะไปเริ่มวงจรใหม่นั่นเอง เอาล่ะ นี่ก็คือ energy ของมิถุน เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าแล้ว energy ของเขาเป็น เป็นอย่างไรบ้างนะ เขาคนนั้นมี energy เป็นอย่างไร เขาคนนั้น เขาคนนั้นก็มีความเสียใจอยู่นะ เขาก็เศร้านะคะ ในเรื่องของการที่ต้องมีการเดินกันจากไปก็ตาม เขาอาจจะเคยคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้พอสมควร ตอนนี้เขามี energy ของการที่ได้ เอ่อ จะต้องสะสางภาระหน้าที่การงานหลายๆอย่าง ที่แน่ๆคือเขาคิดถึงคุณ ในการที่มีการห่างกันเดินจากกันไป เขาคิดถึงคุณ แล้วเขากำลังคิดที่จะอยากจะกลับเข้ามานะคะ อยากจะกลับเข้ามาคืนดี นี่คือไพ่หกถ้วย แล้วก็สามถ้วย อยากคืนดีในความสัมพันธ์นี้ อยากมีการพูดคุยกันอีกครั้ง อยากพบเจอนะคะ หรือว่า เคลียร์ปัญหาหรือว่าหาทางแก้ปัญหาร่วมกันอะไรแบบนั้นเนาะ เพราะว่าเขาก็ยังมีความเศร้าอยู่ ยัง move on ไม่ได้อะไรต่างๆ เขาอยากให้มีการให้อภัยซึ่งกันและกัน นั่นเอง เอาละนี่ก็คือเขาคนนั้น เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าในสถานการณ์และแนวโน้มเป็นอย่างไร สถานการณ์และแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Page of Cups น่าจะมีการทักทายนะคะ การพูดคุย อาจจะเป็นการทักทายเล็กๆน้อยๆ การส่งข้อความอะไรแบบนี้เข้ามาเนาะ มีคนที่อายุต่างกับคุณนะคะ อยากจะเข้ามาเริ่มต้นกับความสัมพันธ์เนี่ย Six of Cups นะคะหกถ้วยมาอีกแล้ว มันเป็น energy ของคนเก่าๆนะคะ คนเก่านี่อาจจะหมายถึงคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนก็ได้นะคะ เพื่อนเก่าแฟนเก่า คนรักเก่าอะไรแบบนั้นที่แบบเคยรู้จักกันมาอะไรเงี้ย เป็น energy ของการคิดถึงนะ ที่จะมีการส่งข่าวคราวเข้ามา Nine of Cups คือคุณเหมือน ที่ผ่านมาก็คือแบบบางทีมันมีการ เดินจากไปอะไรก็ตาม คุณก็พยายามอยากที่จะอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองอะไรแบบนี้นะ อืม คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเขา เขามีคนคุยหลายคนหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ Two of Swords คุณรู้สึกลังเลละ ลังเลสองจิตสองใจนะคะว่า ในความสัมพันธ์นี้ ควรจะเป็นไปในทิศทางใด จะเริ่มต้นใหม่ไหม แต่ที่แน่ๆ King of Cups นะคะ เอ่อ Energy ธาตุน้ำเข้ามานะ มีนกรกฎพิจิกนั่นเองนะคะ มีใครบางคนที่แบบว่าเขายังมีความรักอยู่ มีความรักที่จะนำมามอบให้ แต่เขามีสถานการณ์นะ มีในเรื่องของ เอ่อ ปัญหาหลากหลายนะคะ เนี่ย ปัญหาถาโถม ปัญหาที่เขาต้องแก้ไขนะคะ หรืออะไรที่เขาจะต้องควบคุมสถานการณ์ด้วยความยากลำบากอะ มันอาจจะเป็นอุปสรรคในการที่จะแสดงออกซึ่งความรักก็ได้นะคะ Queen of Swords Energy ของธาตุลมมิถุนตุลกุม มันเหมือนมีโอเค มีอีกคนนึงอะมีความรักที่อยู่ในใจ นะคะ อยากจะเอาความรักมามอบให้แต่ก็มีปัญหาอุปสรรคเยอะเหลือเกิน ทำให้อีกคนหนึ่งนะคะ มีความรู้สึกว่าเย็นชา เย็นชาเฉยชาหรือว่าอยากจะตัดความสัมพันธ์นี้ไปนะ มีความรู้สึกอยากตัดเพราะว่าแบบมัน อาจจะ toxic หรืออะไรแบบนั้นนะคะ มีความรู้สึกว่ามันเศร้าเสียใจ มีเจอกับความทุกข์แล้วไม่อยากให้ตัวเองไปจมอยู่ในความทุกข์อะไรแบบนั้นนะคะ เจอฟู ในตัวคุณเองเนี่ยแหละที่ต้องการการเริ่มต้นใหม่ ทิศทางใหม่ๆนะคะ เพราะว่าเหมือนกับอยากหลุดพ้นออกมาจากความเศร้าเสียใจ The Magician เขาอยากเริ่มต้นเช่นกัน และเขาอยากจะพยายามกับความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง Ten of Wands คุณเต็มไปด้วยความรู้สึกเหน็ดเหนื่อย อาจจะเหนื่อยด้วยภาระหน้าที่ต่างๆ แล้วก็เหน็ดเหนื่อยกับความรักด้วยนะคะ ที่มันเหมือนกับ อืม มันมีความไม่ลงตัวอะไรหลายอย่างนะ อาจจะมีความรู้สึกว่าเราทุ่มเทมากเกินไป นะคะ หรือว่ามีคนที่ทุ่มเทแล้วก็รู้สึกเหนื่อยเกินไปนะ ทำให้มีความรู้สึกเหมือนยากจะไปต่อ The Moon มันมีความ ยังมีความคลุมเครืออยู่นะคะ ว่าจะออกไปในทิศทางใดดีนะคะ ยังมองไม่เห็น ยังมองไม่เห็นในเรื่องของผลลัพธ์ ว่าจะมันจะออกผลยังไงในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ อาจจะมีปัญหาเรื่องของความหวาดระแวง ความหึงหวง ความสงสัยอะไรขุ่นมัวต่างๆนะคะ แล้วก็ความไม่ไว้วางใจด้วยนะ อืม แต่มันก็ยังมีความลุ่มหลงจากใครคนหนึ่งเข้ามา อาจจะมีเรื่องของระยะทางด้วยนั่นเอง เอาละนี่ก็คือนะคะ สถานการณ์และแนวโน้ม เดี๋ยวเราจะไปดูว่า อืม ข้อความในใจของเขานะคืออะไร เขามีข้อความในใจอะไรที่อยากจะบอก กับมิถุนบ้างนะคะ เขาคนนั้นมีข้อความอะไรในใจ ที่อยากจะบอก I secretly admire you ฉันยังคงแอบชื่นชม เธออยู่เสมอ Don't waste your time on me แต่บางครั้งก็มีความรู้สึกว่า ไม่อยากให้เธอต้องมาเสียเวลากับฉันเลย I can't think of right words to say ฉันไม่สามารถหาคำพูด อะไรที่จะมา บอกกล่าวกับเธอได้นะคะ ไม่รู้จะเลือก สรรหาคำพูดอะไรมาพูดดีนั่นเองนะ นิ่งเงียบไปอาจจะ คือไม่รู้จะพูดอะไรนั่นเอง I feel a very strong connection with you แต่ก็รู้สึกถึงว่า ความเชื่อมต่อเชื่อมโยงกันนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมมันรู้สึกเข้มข้นลึกซึ้ง เหมือนไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อน I left you before you could leave me ฉันเดินออกไป ก่อนที่เธอจะเป็นฝ่ายทิ้งฉันไป เอาละนี่ก็คือความในใจของเขา เดี๋ยวเราจะมาดูต่อถึงความลับนะคะ ความลับที่ซ่อนอยู่ในใจเป็นอย่างไรบ้างนะ มีความลับที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาก็คือ I'm so attracted to you เขามีในเรื่องของแรงดึงดูดกับคุณมากๆเลย I feel you even though we are apart ถึงแม้จะอยู่ห่างแยกจากกัน ก็ยังมีความรู้สึกถึงกันอยู่ดี Finding out the truth crushed me มันมีเรื่องของอะไรล่ะ การค้นพบความจริงอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้น I want you ยังต้องการเธออยู่นะ และ I'm not available แต่ตอนนี้เขาไม่ว่าง เดี๋ยวเราจะไปดูต่อว่าแล้วเส้นทางแห่งความรักเป็นอย่างไรนะคะ เส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้ มันมีทิศทางเป็นอย่างไรบ้าง หรือต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง เส้นทาง Divine Timing ในเส้นทางเนี้ยนะคะ เวลา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นผู้กำหนด ช่วงเวลาความรักระหว่างพวกคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาของการรักกัน หรือการที่จะต้องแยกห่างจากกัน หรือว่าการที่จะกลับมาคืนดีก็ตามอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นผู้กำหนดนั่นเอง Erotic Imagination มีในเรื่องของความรักความโรแมนติกนะคะ ภาพ การจินตนาการถึงกันในเชิงโรแมนติกต่างๆ แต่จุดเสียก็คือ bad attitude คิดกันในเชิงลบนะคะ มองกันในแง่ร้ายเกินไป meaningless life พอแยกจากกันก็รู้สึกว่า ชีวิตของเราช่างดูไร้ความหมายเมื่อไม่มีเขานะคะ inner child อืมอาจจะมีในเรื่องของอะไรล่ะ ปมประเด็นในวัยเด็กบางอย่างนะคะ ที่มีปัญหาเข้ามามีปัญหาในความสัมพันธ์เนาะ อ๋อ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ ว่าลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้ มีลักษณะเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์นี้มีลักษณะเป็นอย่างไร Let go อาจจะต้องมีการปล่อยกันไปก่อน Spiritual guidance เนี่ยก็คือการที่มาสอนกันนะ การที่ไม่ว่าจะพบเจอหรือว่าแยกห่างมันมาสอนกันในเรื่องของระดับจิตวิญญาณนั่นเองคู่ของคุณนะคะ มีโอกาสที่อาจจะเป็น Twin Flame หรือ False Twin ได้ ได้ทั้งคู่เลยนะ อ่า Wish upon the star ก็คือ อาอาจจะต้องอธิษฐานนะคะ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าดวงดาวนะ ความรักครั้งนี้จึงจะสมหวัง holding on จริงๆแล้วโอกาสในการที่จะไปต่อมันมีนะคะ การที่แยกจากกันเนี่ย ถ้าเป็นคู่ของ Twin Flame ตัวจริงนะคะ หรือว่าคุณเป็นคู่กันจริงอะ่ะ วันหนึ่งก็จะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเป็นคู่ที่เป็น false twin นะคะ หรือว่า Twin Flame ตัวปลอมเนี่ย ก็จะมีการ เลิกลาไปนะคะ ก็จะไม่มีการหวนคืนกลับมานั่นเอง เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูต่อว่าแล้ว Angel จะมาให้คำแนะนำอะไร Angel ให้คำแนะนำอะไรกับ มิถุนในช่วงนี้นะคะ Let your friends help you อาจจะขอให้ คนอื่นนะคะ ช่วยเหลือในความสัมพันธ์นี้เนาะอาจจะช่วยในเรื่องของการประนีประนอมนะคะ หรือว่าช่วยให้คำปรึกษาต่างๆ เช่นกัน Attraction ตอนนี้อาจจะต้อง พยายามมีความสุขกับตัวเองนะ เพื่อดึงดูดสิ่งดีๆ ดึงดูดความรักที่ดี Release your ex เนี่ยบางทีก็ต้องปล่อยนะคะ ปล่อยเป็นเวลานะคะ The time has come to clear your energy ก็คือ อ ถึงเวลาที่จะต้องเคลียร์ energy ลบๆออกไปนะ สิ่งใดก็ตามที่เป็นสิ่งลบๆนะคะ สิ่งเก่าๆ อาจจะต้องเคลียร์ไปนั่นเองนะ คือมันอาจจะมีในเรื่องของ passion นะคะ passion ความรู้สึกลุ่มหลง ความโรแมนติกต่างๆ อะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราตัดขาดความสัมพันธ์นั้นยากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะต้อง พยายามที่จะสร้างความสุขให้ได้ด้วยตัวเอง แทนที่จะไปแขวนอยู่กับเอาความสุขไปแขวนไว้กับคนอื่นอะไรแบบนั้นนะคะ เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูแล้วข้อคิดเพิ่มเติมคืออะไร ข้อคิดเพิ่มเติม ก็คือ believe in yourself จงเชื่อมั่นในตัวเอง worth waiting for คุ้มค่ากับการรอคอย stop caring what others think อืม บางทีก็อาจจะหยุดนะคะ อย่า อย่าสนใจกับสิ่งที่คนอื่นคิดมากนักนะคะ บางทีคุณอาจจะกังวลว่าคนนู้นจะคิดยังไง คนนี้จะคิดยังไงต่างๆ แล้วก็มาหมกมุ่นนะคะ หรือว่าแม้แต่หมกมุ่นว่าเป็นความผิดของตัวเองหรือเปล่า สร้างความวิตกกังวล วุ่นวายสับสนใจนั่นเองนะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองหรือคำแนะนำจากไพ่เฉพาะสำหรับคุณได้นะ หรือคุณสมัครเรียนนะคะ คอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลเพื่อที่จะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่ารับดูดวงส่วนตัวก็ได้เช่นกัน และตอนนี้เรามีคอร์สนะคะ พรีเมียม กฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้ดึงดูดใครคนนั้นให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดายนั่นเอง เอาละทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขและไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ